อันนั้นเป็นม้วนเทปไงม้วนเทป
อันนั้นม้วนเทป
แล้วซีดีล่ะ
ซีดีมันคนละอย่างเป็นแผ่น
รู้จักแผ่นซีดีไหม
กลมๆ
รู้จักไหมแผ่นซีดี รู้จักดีวีดีไหม
โอ้โหแต่อันโมกลุ่ม
รู้จักดีวีดีไหม
พูดจากแผ่นซีดี
ดีวีดีล่ะ
DVD ก็แผ่นเหมือนกลมๆเหมือนกัน
แต่ว่ามัน
แต่สามารถบรรจุได้เยอะกว่า
เพราะว่าตอนนั้นล่ะเห็นมันเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมนะ
ก็ยัง
แล้วพยายามเฮ็ดอยู่ว่ามันเบิ่งกันเนี่ยจังได๋แล้วมันเฮ็ดดึงสาย
โคจักตารางวิดีโอบอลที่
ไม่มันมีเครื่องเล่นไงเราไปใส่เครื่องเล่น
ก็เห็นเด้
น่าเคยเห็น
ม้วนยังไงเนี่ย
อันนั้นม้วนเทปเขาเบิ่งยังไงเขาต้องดึงสาย
อ๋อม้วนเทปม้วนเทปเนี่ยว่ามีเสียง
เขาก็ดึงออกได้เพราะนั่นดึงออก
เราไปดึงอยู่เฮ็ดจังได๋มันจะสิเบิ่งได้เพราะว่าบ่ฮู้ไงว่ามันเป็นมีเครื่องของมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงออกมา
ดึงเพื่อดูไง
ดึงแล้วไปต่อกับโทรทัศน์น่ะมันถึงจะดูได้ต้องไปดึงออก
จริงๆหนูไม่รู้
เป็นเด็กมีจินตนาการดี
เพราะว่าเราบ่ฮู้นะว่ามันสิมีเครื่อง
ดึงอันไหนดึงม้วนเทป
ออกมา
ดึงออกมา
ไปเบิ่งเรียนมีหมอง
ใส่โทรทัศน์
มันยังมีของเทปขายเลย
มีครับ มี
แต่หายาก
ขนาดเครื่องเล่นแผ่นเสียงยังมี
เอา
เอาเอาเอา
แม่ถามคุณแล้วอีหลี
เอา
โอ้ยหนัว
เดี๋ยว
กินอะไรเข้าไปอ่ะ
ทำกิน
เมื่อกี้
อะไรคิดเองหัวเราะเอง
ซีเรียลเว้นบ่
เห็นว่าพระเจ้าเสาโศกมันในที่มันไปนางหัว
บดโศกบดเสาด้วยนะหัว
จุฬาวัฒน์ที่บดลบอกว่าอย่าหัวเด้อพระจุลมาสิเด้ออย่าหัวเด้อเพื่ออย่าหัวนะเพื่ออย่าหัวนะ
หัวหยังมันนี่บ่ใช่บ่หัว
หัวอย่างจะเขาเอาเพื่ออย่าหัวนะเพื่ออย่าหัวนะเพื่ออย่าหัวฉันนะมา
เขากำลังโศกกำลังเสา
เอาเรื่องหยัง
เล่นเรื่องหยังก็สั่นว่ะ
ชื่ออะไรนะสิริวิภาเหรอ
แม่นจ้ะ
เอาเราบ่ได้หัวเด้
บ่เป็นจัน
เวลาเขาเห็น
มี
มันหนักหัวมันเจ็บอาการคนดู
หนูเป็นคนอารมณ์ดี
บทมันกำลังหิเต่าด้วยแบบมันเล่นตลกก็เพราะตลกแล้วมันต้องเต่าด้วยแบบมันก็เล่นจ้ามันก็เล่นมุกอันคือที่ชากันเนาะ
มันเจ็บเปื่อยเลยปฏิบัติถึง
แต่ก็ตัดกันตื่นก็เก่าหรอก
ตัดออกกันสิว่าตื่นมาเก่า
ไม่ได้เหรอตัวตัดอีกแค่นี้เลย
หัวหลังหัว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 ยังเจ็บอาการ
ไม่หน่อยขั้นไม่หน่อยตัดอีกโลกพัดมันหัวผู้เดียวเลยเนี่ยใบไม่ปิวไม่อยู่หัว
บ่เรามันก็เนี่ยแบบว่า หัวเดี๋ยวมันบอกเขาหัวกันแล้วใช่ไหมล่ะเกิดผ่านเนี่ยมันก็หัวขึ้นนี้เลยจะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเนื้อเป็นบ่าว ช่วงที่เขาขายก็กลายเป็นบาทแล้ว
ไม่ควร
ต้องไปรักษาบ้านก่อนแล้วค่อยไปรักษาสิ่งที่หลัง
เรื่องบ้านนี่ด่วนกว่า เรื่องนี้ด่วนกว่า เรื่องสิวนี่บ่ค่อยด่วนปานใด
ก็
เขาหัวเด้อ
บ่แล้วบ่จบ
บ่จบมื้อนี้บ่จบอีหลี
เอา
กินเสียงเลยไม่ได้วัด
ยังไม่กินยัง มาม่าแต่ยัง
คืออยากให้ลูกกิน
ลูกไปซื้อ
ใส่สาหร่ายอ่ะ
มาม่าแต่ยัง
ว่าสาหร่าย
ห้าตอนอาทิตย์แล้วหมดอ่ะ
แม่เราเมื่อย
เมื่อยจะเศร้าตัว
เจ้าของคิดเองหัวเองเอา
ใจเย็นๆใจเย็น
หายใจยาว
เอา
เอา
ๆไหวบ่นี่
ต้อง
ลาบ่โจก่อนบ่มื้อนึงไป หาหมอก่อน
ๆไปไปไปแม่พาไปอุบลเดี๋ยวนี้เลย เอายาไปกินก่อน
เอาแบบบ่ต้องนอนเนาะแม่เนาะ
เอามานั่งหัวอยู่ไปมานั่งหัวอยู่คนเดียวอยู่นี่แหละ
ที่ขับนี่นะตอน
เอาขึ้นรถกันมานั่งหัวอยู่คนเดียวอยู่นี่
เดินทางต่อ ที่
เมื่อยไหล
จังหวัดมหาสารคาม
บุญหน้าแดงบุญ
ว่าจะขี่ย้อนเนาะ
ขี่ปิ๊บ
เอ๊ะทำไมเนี่ย
ทำลายเฮีย ซุปตา
มันจะทำไม
ได้ไหล แม่หน่อยคะเขาพาหนูหัวไหล มันเป็นบาป
ไปไปเห็นไปรถแล้วไป
พ่อเอก
บ่ไหวแล้ว
พ่อเอกว่าไว้แล้ว ไปอารันแล้ว
โอ้ยเมื่อยเมื่อย เมื่อยหลาย เอารถหนู
เอา ผู้หญิง เอาไว้เปิดเอายังไป ไปน้ำกันบ่
เอา
ไปนอนบ้าน ไปนอนบ้านเลยที่งานสงกรานต์นะไม่ค่อย
แต่ว่าตอนเย็นมาอีก
ไปจ้า
มอนก็เป็นลูกส่งโรยเลยนะก็เป็นลูกก่อน
ไม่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 
ส่งให้เนี่ยส่งให้เนี่ยส่งให้เนี่ย
ไม่ไม่
เอา สร้างว่าเนี่ย จะกินสูตรยังผสมยังเนี่ย เจ้าอยากนอนบัดขึ้นรถขาวโว้ยว่าซั่น จังใด ยังไงยังไง ยังไงจ๊ะ ครับผม เดินทางแล้วพี่น้อง
เต้ยรัวเดียวจบเลยครับ
เตยกันยาวๆที่นี่พี่น้อง200กว่ากิโล ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลพี่น้อง กะ เรื่อง กะเฮฮาเนาะพี่น้องเนาะ หัวน้องหัวมวนกันนาเซเว่นเมื่อกี้นี่ ว่าแล้วลืมอีหยัง <laughs> ไปจับสายสารแล้วก็ลืมอีกอู้ยเขาไปรอบสองไปซื้อสายสารกันในน้ำกับขนมออกมา
เอ้าแล้วสายชาเจ้าอยู่ไหน
มันสารบ่เขาก็ยังวะ โอ้ยนอน พี่น้องเอ้ย เป็นเอาไลน์เราบ่าวอีสาน
เอาเลยแต่ละขี้หลงขี้ลืม
ไปเข้าไปรอบแรกอะ ได้ยังออกมาเนี่ยบุเข้าไปรอบสอง รอบแรกก็ตั้งใจไว้ซื้อสายสารแล้วเด้ รอบสองว่าเจ้าของลืมซื้อสายสารเขาไปซื้อสายสารอีก ได้ขนมกับน้ำบอกบ้างคือเก่า <sighs> ขายพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะให้ ทีมงานรถตู้ให้กำลังใจอีหลาหน่อยเฮานะครับผมเนาะให้กำลังใจทีมงานทุกผู้ทุกคนล่ะพี่น้องที่ รวมกัน มื้อนี้กะ มาไล่อีหลาหน่อยกะซอยกันคนละไม้คนละมือกะ ถือว่าแล้วเร็วอยู่เด้อเนาะมื้อนี้เนาะ ขนาดแบบว่า ฟ้าวๆแหน่จักหน่อย
เอาแน่อาจสิบ่งามปานใด
แล้วก็มีแบบว่า ตัด สคริปต์บางสคริปต์ออกเนาะในการโชว์อีหลาก็เลยขึ้น เร็วกว่าปกติเนาะพี่น้องเพราะว่าขึ้นโชว์ story เนาะครับผมเนาะ ก็ถือว่า เฮาก็ เร่งมือได้ทันท่วงทีเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็ เริ่มเป็นแน่แล้วล่ะพี่น้อง กะว่าอยู่กับต่อเตยครับเป็นปิดมือปิดวงนี่ รับเพชรมาไล่บ่ซั่นเด้ <laughs> <laughs> รับเฮ็ดมาลัยนะครับผมเนาะ มื้อปิดวงว่าซั่นเด้นะครับผมเนาะ เว้ากันล่ะพี่น้อง คันแม่นมีผู้ใดจ้างก็เฮ็ดอีหลีเด้เนาะ แม่นบ่ คันมีคนจ้างก็เฮ็ดอีหลีพี่น้อง กะเบิ่งฝีมือได้เนาะ กะมาลัยนี่ล่ะ อีหล่าล่ะเนาะครับผมเนาะ ต่อเต้ยกะมีส่วนอย่างน้อยก็ 50 เปอร์เซ็นต์พู้นล่ะพี่น้องในการเฮ็ดมาลัย ก็มีพ่อลุง หมอนอิงแหน่พี่น้องบางมื้อ แล้วก็แม่หน่อยเนาะครับผมเนาะ บางมื้อที่แวะเวียนกันมาเฮ็ด บ่าวอีสานก็ยังบ่กล้าเฮ็ดพวงใหญ่เนาะครับผมเนาะ อาจจะเฮ็ดพวง 5,000 จั่งซี้พี่น้อง พวง 5,000 6,000 พวงหลักพันอยู่เนาะครับผมเนาะ พวงหมื่น พวงใหญ่ๆ ยังเฮ็ดบ่ทันได้ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าบางอย่างเขายังไม่รู้รูปแบบเนาะครับผมเนาะ ว่าเขาจะวางรูปแบบใดเนาะครับผม อันนี้ก็เลยเริ่มจากวงน้อยไปก่อน แต่ว่าตีวงตีหยังเป็นหมดแล้วล่ะพี่น้อง การตีวง การเฮ็ดจั่งใด จบจั่งใด ขึ้นจั่งใด ฮู้หมดแล้ว ฮู้หมดแล้วนะครับผมเนาะ จับจุดได้หมดแล้ว ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอเดินทางก่อนเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม